ก็มีคำถามเกิดขึ้นในช่วงของโค้งสุดท้ายนับถอยหลังสู่การเลือกตั้งอบจว่าบทบาทในการแก้ปัญหามลพิษลักษณะนี้อบจมีอำนาจมากน้อยแค่ไหนใกล้ถึงวันเลือกตั้งแบบนี้ค่ะทีมข่าวของเราคุณอรอุษาพรหมอ๊อดได้ลงพื้นที่ไปสำรวจความคาดหวังของชาวบ้านที่มีต่อการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ
ครับตอนนี้ ไฟไหม้ในโกดังห้า ไหม้ซ้ำซาก
เปลวเพลิงที่ปะทุขึ้นอีกครั้งช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม บริเวณโกดัง ห้า ของโรงงานบริษัทวินโพรเสส จังหวัดระยอง ตอกย้ำความทุกข์ที่ชาวบ้านหนองพะวาต้องเผชิญมานานหลายปี เพราะปัญหามลพิษที่เกิดขึ้นยังไม่เคยมีหน่วยงานใดเข้ามาแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมได้สำเร็จ
ถ้าไปทำกันจริงๆอ่ะ ผลกระทบ
เทียบสมานมิตรชาวบ้านหนองพะวาที่เป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง เพราะสวนยางพาราของเขาอยู่ติดกับโรงงาน หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ดินบางส่วนก็ถูกขอใช้สร้างคันดินทำบ่อเก็บน้ำเสีย ยังไม่นับรวมความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสารพิษที่รั่วไหลเข้าสวน ที่ทำให้ต้นยางล้มตาย ไม่สามารถปลูกอะไรได้อีกต่อไป เช่นเดียวกับสวนของชาวบ้านอีกหลายๆคนที่อยู่ใกล้เคียงกับโรงงาน การเลือกตั้งอบจ.รอบนี้จึงเป็นอีกครั้งที่ทุกคนตั้งความหวังว่า อบจ.ใหม่จะมาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนนี้ให้กับชาวหนองพะวา
คืออย่างตอนเนี้ยนะก็รู้ว่ามันทำอะไรไม่ได้ งบก็ไม่มีถึงขอก็ยาก ก็เทียบอยากเสนอว่าถ้าเป็นไปได้นะ เวนคืนที่ชาวบ้านตรงนั้นเลย ถ้าคุณจะไปทำอะไรก็เรื่องของคุณ มีงบอะไรก็มาทำเพราะถ้าจะอยู่ปล่อยไว้อย่างเงี้ย งบก็ไม่มี ปีก็แล้วสองปีก็แล้ว อนาคตข้างหน้ายังไม่รู้เลยว่าจะเป็นห้าปีสิบปีอ่ะ สู้เวนคืนชูเวนคืนชาวบ้านตรงนั้นเลย ให้เขาไปซื้อที่ใหม่ที่อะไรทำ มาหากินเขาก็ไปดีฟ้า ก็แนวฝากไว้ด้วยว่า ถ้าท่านได้เป็นแล้วใครก็แล้วแต่ ขอให้มามองหนองพะวานะเป็นจุด แรกเลยและ หาวิถีทางยังไงก็ได้ที่จะมาจัดการไอ้ตรงนี้ให้เร็วที่สุด
อยากจะให้เขามาดูแลว่าเออเนี่ยเราเปิดสวนอยู่เนี่ย
เช่นเดียวกับเพียรแก้วกล้า
มาช่วยเรา
เจ้าของสวนผลไม้บ้านหนองพะวาจังหวัดระยอง ที่ได้รับผลกระทบหนัก จากกลิ่นที่ทำให้เปิดสวนผลไม้รับนักท่องเที่ยวไม่ได้ และยังกังวลว่าแหล่งน้ำใต้ดินที่ใช้ทำการเกษตรจะปนเปื้อน จึงตั้งความหวังว่าอยากให้อบจ.มาแก้ไขปัญหาน้ำที่ปนเปื้อน
จะให้เขาขนย้ายไปให้หมด
อืม
แล้วก็ช่วยเรื่องในสวน
ค่ะ เรื่องในสวนป้าเพียรมีปัญหาอะไรบ้าง
มีปัญหาน้ำ
อืม น้ำน้ำใต้ดินเหรอคะ หรือว่า
ใช่
อืม ตอนนี้มันเป็นยังไงอะคะป้าเพียร
ถ้าเป็นคลองซะมันก็ไม่ค่อยแดง ถ้าเป็นบ่อมันแดง
อืม มันแดงหลังจากเกิดเหตุหรือว่ามันนานแล้ว
ใช่ เหมือนปีที่แล้วก็ใช้ไม่ได้เลยแต่ปีนี้อยากให้ช่วย
อ๋อ
อยากจะให้เขามาดูแลว่าเออเนี่ยเราเปิดสวนอยู่เนี่ย
อืม
จะมาช่วยเราบ้างไหมว่าเราเสียหายเราได้จากการที่ผลกระทบจากวินโพเซสเนี่ย
อืม อืม
ทำให้เรามีสวนแล้วมันไม่ได้ยังใจ
อืม คือตอนนี้ก็เดือดร้อนเปิดสวนก็ได้ไม่เต็มที่เนาะ
ใช่
อืม
เปิดสวนผลไม้ก็ออกไม่เต็มที่
อืม
มันเกิดจากน้ำตรงนี้
จากปัญหาที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับการตั้งของโรงงานขยะ ทำให้ภาพจำของบ้านหนองพะวา กลายเป็นชุมชนที่เต็มไปด้วยมลพิษ แต่ท่ามกลางผลกระทบนี้ ชาวบ้านที่นี่ก็ไม่ยอมจำนนต่อปัญหา และพยายามส่งเสียงต่อสังคม เพื่อเรียกร้องให้เกิดการฟื้นฟูเยียวยาที่เป็นธรรม ให้กับสิ่งแวดล้อม ดิน น้ำ อากาศ เพื่อเรียกคืนวิถีชีวิต อาชีพกลับคืนมาและเชื่อว่าทั้งหมดนี้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของอบจ.ที่จะใช้เงินภาษีทำเพื่อประชาชน
การขับเคลื่อนของเกี่ยวกับวินโพเสสหรือที่หนองพะวาที่มันเป็นข่าวตั้งแต่ก่อนไฟไหม้
ค่ะ
จนมาไฟไหม้จนมาหลังไฟไหม้เนี่ยส่วนมากอ่ะจะเป็นชาวบ้านขับเคลื่อนซะส่วนใหญ่เราอยากให้ผู้มีอำนาจหรือผู้นำท้องถิ่นหรือจะเป็นนักการเมืองหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ให้เห็นความสำคัญแล้วก็ให้ใช้อำนาจตรงนั้นเข้ามาช่วยชาวบ้านให้มากกว่าเดิมเพราะว่าที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าในในในฐานะที่เราต่อสู้เราคิดว่าตรงนี้ยังไม่เพียงพอสำหรับการเข้ามาช่วยชาวบ้าน
อืม คือเราอยากให้เขายืนข้างเรา
ใช่
อืม
เพราะว่าบางครั้งอ่ะการต่อสู้ของชาวบ้านอ่ะมันตันไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนไม่ว่าจะอะไรเงี้ยเราอยากให้ตั้งแต่ผู้นำท้องถิ่นเลยยันยันระดับสูงอ่ะของจังหวัดอ่ะ
ค่ะ
ให้เข้ามาอยู่เคียงข้างหรือว่าพาชาวบ้านเดินทางในการต่อสู้
เสียงความต้องการของชาวบ้านหนองพะวาที่เผชิญปัญหามลพิษ จะเป็นหนึ่งในตัวช่วยตัดสินใจว่า หนึ่งกุมภาพันธ์นี้พวกเขาจะเลือกใคร และหวังว่าเสียงที่สะท้อนออกมาจะเป็นตัวกระตุ้นให้ว่าที่นายกอบจ.และว่าที่สมาชิกสภาอบจ.ที่จะเข้ามาบริหารท้องถิ่นในอนาคต ได้ใช้อำนาจที่มีในมือแก้ไขปัญหาและยืนอยู่ข้างประชาชน ออนอุสาพรหมออส ThaiPBS รายงาน